จังหวัดสงขลานะคะติดหนึ่งในสิบจังหวัดที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงสุดและในครึ่งปีนี้ค่ะด้านผู้ประกอบการก็ยังคงยืนยันนะคะว่าจะทำหน้าที่ในการดูแลนักท่องเที่ยวให้ดีที่สุดไม่เอารัดเอาเปรียบอย่างแน่นอนค่ะ การท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลานะคะโดยเฉพาะในย่านใจกลางอำเภอหาดใหญ่นะคะแล้วก็ตามถนนท้องถนนรวมถึงร้านค้าต่างๆก็ยังคงเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติซึ่งนอกจากนี้ค่ะเขาก็ยังมีชาวมาเลเซียด้วยที่หลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาเข้ามาอย่างไม่ขาดสายกันเลยแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดาในช่วงของการทำงานก็ตามนะคะบรรยากาศก็ยังคึกคักที่สุดซึ่งคึกคักที่สุดที่เขาบอกเลยก็คือในช่วงวันพฤหัสบดีไปจนถึงวันอาทิตย์ของทุกสัปดาห์เลยค่ะ
ครับ
ต่างคนนะคะก็ต่างก็เข้ามาเพื่อที่จะมาพักผ่อนช้อปปิ้งมาทานอาหารไทยมาทานขนมจีนเอ่อขออภัยก็คือมาทานอาหารจีนในไทยด้วยแล้วก็ยังมีการท่องราตรีด้วยค่ะ
ครับ
นักท่องเที่ยวจากรัฐปีนังชาวมาเลเซียรายหนึ่งนะคะเขาก็บอกกับทีมข่าวค่ะว่าตนเองแล้วก็ครอบครัวค่ะได้เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยหกวันด้วยกันเดินทางจากกรุงเทพนะคะต่อด้วยเชียงใหม่แล้วก็บินกลับมาที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาปิดท้ายที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยตั้งใจมาหาของกินนะคะมาหาที่กินทั้งได้กินต้มยำเนื้อย่างแล้วก็มีติ่มซำฮาลาลรวมไปถึงท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆด้วยเขาบอกว่าเขาประทับใจทุกครั้งที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนที่นี่อยากจะเชิญชวนคนมาเลเซียนะคะมาเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วก็อยากจะเชิญชวนคนไทยค่ะไปเที่ยวประเทศมาเลเซียเพื่อเป็นการร่วมการส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างกันด้วยค่ะ
ครับซึ่งจากข้อมูลของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับที่เปิดเผยโดยเว็บไซต์ลงทุนแทนก็ระบุนะครับว่าจังหวัดสงขลาอยู่ในลำดับที่สิบของจังหวัดที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงสุดในครึ่งปีนี้รายได้นะครับอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาทโดยมีรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากการพูดคุยกับผู้ประกอบการพนักงานขับรถโดยสารตุ๊กๆในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นะครับก็บอกว่าข้อมูลดังกล่าวนะครับเป็นไปได้อย่างแน่นอนเพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเยอะมากทำให้ตนเองนะครับมีรายได้จากการรับส่งผู้โดยสารเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อวันพร้อมทั้งบอกนะครับว่าถ้านักท่องเที่ยวอยากไปเที่ยวแห่งหนใดในจังหวัดสงขลาขอให้บอกมาได้เลยจะพาไปทุกที่นะครับในราคาที่เป็นธรรมตามข้อกำหนดของสหกรณ์ต้นสังกัดไม่มีการโกงราคาเอารัดเอาเปรียบอย่างแน่นอนครับ
คือเราวิ่งในเมืองก็คนยี่สิบบาทอ่าระยะเส้นทางในคนหนึ่งยี่สิบบาท แต่ถ้าเขาจะไปสงขลานี่เราต้องคุยกันก่อน ว่าแบบเขาไปการท่องเที่ยวเราจะให้เราดูรูปดูภาพว่าไปสงขลาไปที่ไหนมั่งเราก็บอกเขาว่าเออไปตรงนี้พันสองไปตรงนี้พันสามถ้าแขกโอเคเราก็ไป ถ้าแขกว่าแพงนะถ้าพันได้ไหมโอเคเราก็ไป การท่องเที่ยวแกก็ดูแลอยู่ตำรวจท่องเที่ยวก็ดูแลว่า ถ้าว่าเกิดมีปัญหาปั๊บพอ นักท่องเที่ยวก็ต้องไปหา การท่องเที่ยวอ่าการท่องเที่ยวเขารู้หมดว่ารถสหกรณ์นี้มีกี่คันกี่คันเขาก็เช็คออกว่าเออคนนี้ทำอะไรรถไปทำอะไรกับแขกแล้วก็สามารถเรียกกลับมาตักเตือนได้